แจ้งเกิดหมอลำเจนใหม่ ที่สุดแห่งปี 2567 ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในปี 2567 ที่ผ่านมาครับ วงการหมอลำยังคงครึกครื้นไม่แผ่วแต่ละคณะก็มีพระเอกนางเอกตัวเด่นของแต่ละคณะที่เรียกว่า
ค่ะ
แต่ละคนสวยหล่อ สวยปัง ความสามารถล้นแบบไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังแจ้งเกิดหมอลำเจนใหม่ขึ้นมาสร้างสีสันให้กับวงการหมอลำอีกเพียบ
ค่ะ
แต่ที่แจ้งเกิดในปีนี้นะเขาบอกว่าปีนี้คือปี
ปีนี้
2567 นะ
ค่ะ
ก็ได้แก่เนี่ยก็มีหลายคนที่เขาขึ้นมาคือ 2 4 6 7 คน แต่ก็แอบแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ
ค่ะ
คนอื่นก็แจ้งอยู่ในปีนี้ก็ อาจจะติดลืมไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงเนาะเราก็จะขอเสริมด้วยนะว่ามีใครบ้างเนาะอ่ะเราซีอันต่อหน่อย
ค่ะ ก็ได้แก่นะคะน้องอาอายสกุณพรค่ะจากคณะหมอลำเสียงวิหกบอลนกพงศกรค่ะแล้วก็มีน้องซีแกรมค่ะจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
ครับผม อืม ครับ ครับผม
แล้วก็มีน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทยนะคะจากคณะหมอลำศิลปินภูไทยพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะคะ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็มีน้องโซเฟียเพชรบ้านแพง น้องฮักแพงเพชรบ้านแพงจากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์
อ่ะขอเสริมนิดนึงสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับ
ตอนนี้ทั้งคู่เองอยู่ในสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะก็เป็นเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะบริหารงานโดยหนุ่มโจแล้วก็เฮียหน่อย
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ครับ เฮียหน่อยครับผม
ค่ะ
ต่อมา
แล้วก็มีน้องกาฟิล
ครับ
น้องแพรวาหมอลำใจเกินร้อยจากคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยค่ะ
อืม ครับผม งานนี้บอกได้เลยว่าแต่ละคนนะครับฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับความสามารถเจิดจรัสไม่แพ้หมอลำรุ่นใหญ่เลยทีเดียวครับผม
ค่ะ
เรียกว่าอนาคตวงการหมอลำสดใสสุดๆไปเลยครับเนาะ
ค่ะ
เอายังไงบ้างก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆด้วยเนาะที่ทางเพจลูกทุ่งออนไลน์นะครับผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า
ค่ะ
130,000 คนนะครับก็ได้ยกให้เป็นที่สุดแห่งปี 2567 นะครับสำหรับหมอลำเจนใหม่
ค่ะ ก็อย่างที่เราได้เกริ่นไปเมื่อช่วงต้นว่าทำไมชาวเน็ตเสียงแตกซึ่งต้องบอกเลยว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ
ทุกคนนะคะต่างเชียร์ศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบแต่คำว่า
ครับผม
เจนใหม่เจนใหม่ก็คืออายุที่ประมาณเท่านี้ไหมเท่ากัน
อือฮึ ครับ
แล้วทีนี้สำหรับคำว่าปีนี้มีใครแจ้งเกิดในปีนี้บ้างที่ยังไม่มีรายชื่อในนี้
อ่าฮะ อ่าจะขอพูดหน่อยเนาะก็คือจากขอเสริมแล้วกันนะครับเนาะเสริมสำหรับโพสต์ของ
เสริมเพิ่มเข้าไป
ทางลูกทุ่งออนไลน์เนาะเราขออนุญาตนะครับผมขอเสริมนิดนึงเนาะว่าสำหรับในปีนี้จริงๆแล้วอ่ะมีมากกว่านี้อีกนะแล้วก็ดังด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่อุ๋งอิงเนี่ยอุ๋งอิงน่ะมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอุ๋งอิงไม่ติดโพลเนี่ยไม่เป็นไรอุ๋งอิงคือเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว
เป็นพี่ รุ่นพี่ไปแล้ว
แต่ น้องยูริล่ะ
อ่ายูริ
ยูริโตเกียวมิวสิกล่ะแล้วน้องก็มีใช่น้องเข้ามาหลังซีแกรมอีกนะ
ยูริเข้ามาใน เข้ามาในปีนี้เลย
และผลงานของยูริโดดเด่นมากๆจนล่าสุดได้มีชื่อติดโผนะครับผมในการประกาศเข้าชิงรางวัลใหญ่แห่งปีนี้ด้วยนะรางวัลก็คือแบบว่า
ติด ค่ะ
Popular Vote รางวัลยอดนิยมแห่งปีเลยที่ใครได้รางวัลนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจอ่ะอืม
ค่ะ ผลงานแรกของน้องยูรินะคะก็ติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงในช่อง
ครับ อือฮึ
YT นะคะซึ่งนั่นก็คือแฟนแนวใด
ครับ อืม
ของน้องยูริจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ
ครับ ครับผม
ก็เรียกได้ว่ายอดวิวถล่มทลายล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผลงานก็เป็นที่ประจักษ์แล้วก็น้องยูริเองก็เข้ามาในปีนี้นะคะซึ่งมาเกือบกลางปีเนาะ
อือฮึ ครับ อืม ใช่ครับและอีกหนึ่งคนเหมือนกันของโตเกียวมิวสิกเราคิดว่าน้องลีโอ ลีโอก็เด่นแล้วก็
ไล่ๆมา
ใช
กั่บน้องซีแกรมมาจากปีที่แล้วแต่มีผลงานในปีนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
ครับก็อืม ครับ ครับ ใช่ครับอ่ะและใครอีก น้องไออุ่น
น้องไออุ่น
ไออุ่นรัตนสิน
รัตนศิลป์อินตาไทยราชอันนี้ก็เป็นศิลปินหมอลำอีกคนหนึ่งที่เป็นเจนใหม่แล้วก็น่าจับตามองด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็ด้วยคงความวัฒนธรรมของรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะที่ส่งให้น้องไออุ่นเนี่ยไปโอ้โห
อืม ครับ อือฮึ ใช่เรา ครับ
ฉายแววพระเอกหมอลำรุ่นเด็กไปเลย
อืม เราชอบนะเราชอบดูคลิปน้องไออุ่นนะชอบชอบอืม
นะ ค่ะ
และเนี่ยอะสำหรับที่เขาประกาศมาคือน้องอาอายอาอายก็
ผม
ดังแล้วก็มีชื่อติดโผเข้าชิงรางวัลใหญ่ด้วยในปีนี้นะครับผมและ
นาคี น้องอายต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆตั้งแต่เข้ามาจนถึงณตอนนี้แฟนคลับ FC นะคะก็ต่างที่จะติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ
ดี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  ครับ ครับ ครับผมอ่ะคนต่อมาคือ มีใครอีกคือน้องซีแกมใช่ไหม ซีแกมก็โดดเด่นตั้งแต่
ค่ะ
ปะทูปะเจ้าปะทูน้อยเนาะแม่กลองสองใจ
พบรักที่ไม่กลองค่ะปีนี้ก็มีผลงานก็คือพบรักที่ไม่กลองเป็นปีที่แล้วค่ะแล้วปีนี้
อืม ครับแล้วก็แม่กลองสองใจ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างน้องกาฟิลน้องแพรวาเองก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเข้าสังกัดคณะหมอลำใจเกินร้อยวัดบอยศิริชัยเนี่ย
ครับ อือฮึใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็คืองานแน่นงานแน่นแล้วก็ผลงานก็คงยังมาต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็เด็กๆทั้งสองคนเองนะคะมีความขยัน
อืม ครับ
ขยันหมั่นเพียรหมั่นเรียนรู้แน่นอนว่าอนาคตไกลแน่นอนค่ะ
อื ม ครับผมอ่ะแล้วคนต่อมาก็คือน้องคอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์น้องศิลปินภูไทยก็คนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
ความสามารถเอ่ยด้วยพัฒนาการเอ่ยก็ทำให้น้องได้มีชื่อเข้าติดโผเข้าชิงรางวัลใหญ่เหมือนกันอืม
ค่ะผลงานก็มีเพลงแบกฝันคนบ้านไกล
ครับ ใช่ ก็ประสบความสำเร็จเนาะได้รับกระแสตอบรับดีแต่ก็
ค่ะ ใช่
อาจจะไม่วายมีกระแสดราม่าบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรยิ่งดราม่าเราก็เป็นแรงผลักดันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นทำให้เรา ประสบความสำเร็จในอนาคต
ด้วยลักษณะสไตล์ที่แตกต่างกันของเด็กๆทำให้มีแฟนคลับกลุ่มแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไป
อือฮึ ครับ จริง อืม
นะคะ
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่โดนดราม่าเยอะเหมือนกันเด็กอายุแค่นี้เองสงสารน้องอ่ะ
แล้วน้องโซเฟีย
อืม อ่ะต่อมาคนน้องโซเฟียใช่ไหมโซเฟียเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องฮักแพงเพชรบ้านแพง
ค่ะ น้องโซเฟียก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะมาจากรายการของ
ซูเปอร์เทน
ใช่ซูเปอร์เทนมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลค่ะแล้วก็ได้มาสังกัดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนในนามศิลปินของ
ครับ อือฮึ อืม
ลำเพลิน
ตอนนี้เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ไหม
เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ก่อนและหน้าเริ่มนี้ก็คือเข้าในวง
อ่าฮะ
ไปเข้าในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่เป็นศิลปินของ
น้อง ศิลปินในสังกัดในค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วน้องก็มีผลงานเพลงอย่างเพลง
ค่าย อ่า
ซีเป็นให้ได้ไอดอล
อ่า
ของน้องโซเฟียนี่ก็เพราะมาก
อืม ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นและสวย อนาคตเป็นนางงามได้เลยนะ
อ่า ฝรั่งน้อย
ต่อมาน้องฮักแพง
อ๋อแพง
ฮักแพงเนี่ยคนนี้ก็ มากความสามารถเหมือนกันก็ได้
แต่ก็
ทำให้เราเห็นหลายๆคนเห็นเหมือนกันว่า
เข้ามาในปีนี้เหมือนกันเนาะปลายฤดูกาลหมอลำปลายปี
ปีนี้ใช่ครับ อือฮึ อืม
ของฤดูกาลหมอลำแต่ก็ เรียกได้ว่าเข้ามาไม่นานก็เกิดกระแส
ครับ อืม
ดราม่า
กระแสก็ทั้งมีทั้งดราม่ากระแสชื่นชมก็มีแต่น้องก็เนี่ยก็ได้
ค่ะ
นี่แหละพิสูจน์ผลงานให้เห็นเรื่อยๆมานี่แหละ
ค่ะ
จนหลายๆคนก็ยอมรับในผลงานของน้องก็เลิกดราม่าไปแล้วเนาะก็สนับสนุนกันดีกว่านะ
ค่ะ ตอนนี้ก็รอติดตามผลงานซิงเกิล
อือฮึ ครับอืม
รอนะแฟนคลับ FC หลายคนก็รอซิงเกิลของน้องฮักแพงนะคะ
ครับ ครับผม เราก็รอเหมือนกันนะอยากฟัง
อยากฟังว่าซิงเกิลแรกของน้องฮักแพงเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่ง
แล้วนะ อ่า
เราก็พอติดตามข่าวสารอยู่ก็เห็นว่า
ครับ
น้องมีเข้าห้องอัดอะไรบ้างแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพลง cover หรือว่าเพลงของตัวเองนะคะอันนี้ต้องรอติดตามได้เลยค่ะที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
อือฮึ อืม ครับผม ครับอ่ะและคนต่อมาเป็นหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะหมดแล้วเนาะนี่แหละพี่น้องครับก็น้องๆทั้ง7คนที่ทางเพจเนี่ยได้
ค่ะ
ยกให้เป็นที่สุดแห่งปีแต่เราก็ขออนุญาตนะครับเราไม่ได้ติไม่ได้อะไรนะเราขออนุญาตเสริมแล้วกันนะครับว่าเอ๊ยยังเหลือน้องๆ
เสริม ค่ะ
อยู่เนาะอย่างน้องยูริน้องลีโอแล้วก็น้องไออุ่นอย่างนี้เราขออนุญาตเสริมเข้าไปแล้วกันนะครับและเราก็ขอยกให้
น้องอยู่ค่ะ ค่ะ
ทุกๆคนเนี่ยเป็นศิลปินที่สุดแห่งปีเหมือนกันเนาะก็คือ
ค่ะ
ผลงาน คนละสไตล์แล้วก็แต่ละคนมีความสามารถที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ช่วง ค่ะ
และก็มันเทียบกันไม่ได้แต่ละคนน่ะอืม
คนละไลฟ์สไตล์นะคะคนละสไตล์แล้วก็ความสามารถเองก็โดดเด่นทุกสไตล์เหมือนกันค่ะฝากติดตามเด็กๆเหล่านี้นะคะแล้วก็
ใช่ครับ ครับผมอ่ะ ครับ
ฝากแฟนคลับ FC นะคะส่งกำลังใจไม่ว่าจะ ทางด้านช่องทางต่างๆหรือว่าติดตามผลงานหรือว่าการแสดงหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่นำเสนอคลิปเสนอข่าวเกี่ยวกับน้องๆเหล่านี้ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม ครับ อือฮึอ่าโอเคครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอ
ค่ะ
ลาไปก่อนเนาะต้องขอขอบคุณข่าวจากลูกทุ่งออนไลน์ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ